เด็กไทยต้องการโอกาสในการเข้าถึงแหล่งความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ รักการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต โครงการทรูปลูกปัญญา ได้ริเริ่มโครงการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้ สู่โรงเรียนทั่วประเทศ เริ่มจาก 800 โรงเรียนในปี 2550 ครบ 2,000 โรงเรียนในปี 2551 เพิ่มอีก 500 โรงเรียนในปี 2552 และกำลังมุ่งสู่ 10,000 โรงเรียนทั่วประเทศต่อไป เพื่อมอบสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้มากมายจาก True ให้กับโรงเรียนที่ห่างไกลและขาดแคลนสื่อ ได้นำไปสนับสนุนการสอนของคุณครู และช่วยให้เด็กๆ ได้เรียนรู้แบบหลากหลาย พบแหล่งสาระความรู้ที่ไม่เคยเห็น และก้าวทันโลกกับข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ ทัดเทียมกับเด็กในเมืองใหญ่และทั่วโลก จะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ในช่องรายการสารคดีชั้นนำของโลกจาก True Visions
จากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการทรูปลูกปัญญาเนี่ยค่ะได้รับสื่อใหม่ๆเข้ามาเนี่ยค่ะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะจากปีที่ผ่านๆมานะคะก็เลยเข้าใจว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้จากการใช้สื่ออันนี้แล้วเนี่ย ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน ผลที่เกิดจากความสุขจากการเรียนนั้นทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นค่ะ
สามารถเสริมการเรียนให้เด็กๆ ด้วยคอมพิวเตอร์ช่วยสอน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6
คือวิชาต่างๆทั้งหมด 8 สาระด้วยกันนะครับในโครงการทรูปลูกปัญญา ซึ่งบริษัททรูนั้นก็ได้เห็นความต้องการที่ช่วยเหลือครูนะครับ บางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ก็ หายากเหมือนกัน พอใช้อันนี้จะง่ายเลยครับ แล้วมีแบบฝึกหัดมีการประเมินผลซึ่งง่ายต่อการใช้
และสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์แบบบูรณาการ True Click Live สำหรับชั้นอนุบาลถึงป.6
ข้อดีของสื่อดิจิตอลนะคะ มีความทันสมัย เด็กสามารถเรียนรู้ได้เท่าเทียมกับเด็กในเมือง ได้รู้จักและได้สัมผัสจริง ๆ ความรู้ทุกสาระเลยค่ะ ในนั้นจะมีหมดเลย
ถือเป็นความภาคภูมิใจที่ True ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้สู่ทุกโรงเรียนทั่วประเทศ ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม True ปลูกปัญญา